สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เพจอาอาจารย์รุ่งจุฑากมลสุขภาพดี by อรุ่งจุฑากมลค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานวันนี้เราจะมีเคล็ดลับพิเศษมาฝากนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมากรุงเทพมหานครมาหาน้องสาวนะคะ ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของเส้นผม
ค่ะประนอมพดุงสรรค์เปิดร้านกิจการร้านทำผมอยู่กรุงเทพนี่แหละค่ะเปิดมาก็ร่วมสามสิบปีแล้วนะคะก็พอจะมีความรู้เรื่องเส้นผมนะคะมีอะไรก็มาแบ่งปันมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะมีคำถามอะไรก็ถามได้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะเอ่อเรื่องของคำถามนี้มีคนฝากเข้ามากันเยอะเลยค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะน้องนอม จริงๆเนี่ยปัญหาของเรื่องของคนทำผมอะเมื่อก่อนเนี่ยอย่างที่รู้กันเนาะเอ่อคนที่จะเริ่มทำสีผมน่ะส่วนใหญ่ก็จะคืออายุเยอะแล้วเนาะหมายถึงว่าผู้ใหญ่แล้วเป็นรุ่นผู้ใหญ่แล้วอะนะคะ
ค่ะ
แต่พอเดี๋ยวนี้ปัญหาของเส้นผมจะเกิดตั้งแต่รุ่นของวัยรุ่นเลยนะคะเนื่องจากว่าเขาจะทำสีผม
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะใช่ใช่
ค่ะก็เลยอยากจะให้น้องๆบอกว่าจะดูแลเส้นผมยังไงให้มันสวยอยู่เสมอ
อ๋อ
อ่าโอเค
แน่นอนค่ะ เนาะผู้หญิงเราเดี๋ยวนี้ผู้หญิงผู้ชายก็ดูแลกันทุกคนนะคะเส้นผมผู้ชายก็โกกสีผมผู้หญิงก็โกกสีผมเนาะเอาละค่ะเราก็มาดูก่อนว่าอ่าเส้นผมของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่ตัวเราเองเราต้องดูก่อนว่าผมเราอ่ะมีเส้นผมลักษณะแบบไหนโครงสร้างเส้นผมเป็นยังไงค่ะพี่ลุงนะคะเราต้องกลับมาดูก่อนว่าผมเรามันไหมหรือว่าเป็นผมปกตินะคะหรือเป็นผมที่ทำเคมีเยอะๆอ่าผมเสียเยอะๆอ่านี่เราต้องมากลับมาดูแลตัวเอง
ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ที่ที่มาที่ไปของการใช้อ่า เรียกว่าอะไรอ่าแชมพูสระผมหรือการบำรุงเส้นผมให้สวยอยู่เสมอนี่แหละค่ะคือคือสิ่งที่เราต้องต้องรู้จักตัวเองก่อน
อืม อ๋อ ต้องรู้จริงๆก่อนว่าเส้นผมเราเป็นผม่แบบไหน
ใช ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วจะต้องดูแลยังไงถูกไหมคะ
ก็ไม่ไม่ยากนะคะง่ายๆนะคะการดูแลเส้นผมเนี่ยเราก็ต้องสังเกตตัวเราค่ะว่าผมที่มันมากๆเนี่ยค่ะมันจะทำให้เราเนี่ยต้องสระผมบ่อยขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นอ่าผมมันเนี่ยต้องเลือกผลิตภัณฑ์แชมพูให้ถูกนะคะว่าเป็นผมที่จะต้องสระบ่อยขึ้นนะคะใช่ค่ะ
โอ้ อืม
บ่อยกว่าปกตินะคะอย่างเส้นผมแห้งเนี่ยเราต้องมีแชมพูที่มันแบบเคลือบเพื่อให้ผมเราเนี่ยมีมอยเจอไรเซอร์เพื่อการที่ผมเราจะได้ดูเงางามและสลวยนะคะ
ค่ะ น้องๆคะมีคำถามค่ะคำว่าผมมันแล้วก็สระบ่อยขึ้นเนี่ยสัปดาห์หนึ่งต้องสระกี่วันคะ
อ่าโดยรวมนะคะถ้าผมปกติเนี่ยก็เขาจะสระกัน สองถึงสาม ครั้งแต่ถ้าผมมันนะคะวันเว้นวันได้เลยค่ะ
วันเว้นวันอ๋อ
ใช่ค่ะไม่งั้นมันจะมีอาการเกิดการอักเสบของหนังศีรษะเพราะว่ามันมันมันเยอะเกิดรังแคอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีการอักเสบของหนังศีรษะซึ่งเป็นที่มาที่ไปของทำให้ผมเราร่วงขึ้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะเอาไปอีกเลยค่ะมันไม่มีแค่แค่ผมผมมันนะคะมันจะมีผม
ผมแห้ง
แห้ง เออ
ผมแห้งเนี่ยลักษณะของบางท่านน่ะนะคะแห้งแห้งโคนแห้งปลายเนี่ยแยกนะคะบางคนก็จะแห้งปลายแต่ว่าโคนมันนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือต้องสระผมให้ให้บ่อยเหมือนกันนะคะถ้ามันตรงโคนแห้งตรงปลายแต่ตรงปลายมันต้องมีการบำรุงค่ะใช้แชมพูประเภทเดียวกันได้แต่ว่าพอใช้แชมพูเสร็จเราต้องมีการบำรุงรุงคือมอยเจอไรเซอร์ตรงปลายใช่ค่ะ
ค่ะ ตรงปลายอืม
เส้นผมเนี่ยมันมันเป็นเรื่องละเอียดค่ะบางทีมันมันแต่ว่าทำไมปลายแห้งเนี่ยอ่าอันนี้เราต้องมาบำรุงตรงปลายค่ะอ่าตรงนี้คือปลายเหตุแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ต้องปลายผมที่มันแห้งแตกหรือเปล่าคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะแห้งแตกปลายเป็นแบบบางทีผมไม่ได้ทำสีแต่ก็เป็นสีแบบออกน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะคือมันแห้งจากแบบแสงแดดบ้างจากมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากโครงสร้างของเส้นผมที่มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แบบ
อืม โอ้ เออ
ดี เอ็น เอ นะคะ
อืมรวมไปถึงคนที่ทำสีผมกัดสีผมด้วยไหมคะ
อ๋ออันนั้นแน่นอนค่ะการฟอกสีผมกับสีผมเนี่ยต้องเป็นการบำรุงชั้นลึกๆเลยค่ะเพราะว่ามันโดนทำลายจากเคมีค่ะอาจารย์ลุงค่ะ
โอ้ ค่ะ แล้วมาอีกผมหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ผมอะไรคะน้องนอม
อ่ามีผมมันผมแห้งแล้วก็ผมผมธรรมดาค่ะ
แล้วก็ ผมธรรมดาเส้นเล็กๆนะหรือเปล่า
ค่ะ ผมธรรมดาก็แยกเป็นประเภทนะคะเส้นเล็กเป็นผมที่ไม่มีมันนะคะแล้วก็เส้นใหญ่ก็ไม่ได้มีมันเป็นผมที่แบบสบายๆไม่ค่อยมีอาการอ่ามีรังแคแตกปลายเลยไม่มีอันนี้ถือว่าเป็นผมธรรมดานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมธรรมดาเราเนี่ยสามารถสระได้ปกติค่ะใช้แชมพูทั่วๆไปก็ได้ค่ะแชมพูแบบสมุนไพรได้หมดนะคะไม่จำเป็นต้องไปใช้แชมพูที่มันมีมอยเจอไรเซอร์ก็ได้ค่ะ
ค่ะ โอ้ โอ้อย่างที่เขามีแชมพูมะกรูดแชมพูดอกอัญชันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเออ
อ่า ถูกต้องค่ะถูกต้องอันนั้นนะคะ สบายๆค่ะ
ค่ะค่ะแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาเข้าสู่คำถามน้องๆค่ะตอนนี้คำถามเขาบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะรู้แล้วค่ะว่าผมเราเป็นผมแบบไหนอยากรู้อ่าอย่างเช่นคนที่ผมเสีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือผมแห้งอันนี้จะเป็นกันเยอะนะคะ
ค่ะ
ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีอะไรเป็นส่วนประกอบเยอะๆอืม
อ่ะ อ่าโอเคค่ะผมแห้งผมเสียในหนึ่งเกิดจากการทำเคมีบ่อยๆอะนะคะก็เอาเปรียบเสมือนใบหน้าของเราอะนะคะเวลาเราเราโดนทำร้ายมากๆเนี่ยการซ่อมหรือการฟื้นฟูเราก็เหมือนกับเส้นผมอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือผมเราเนี่ยมันต้องการมีความยืดหยุ่นมีไขมันเข้ามาซ่อมซ่อมเซลล์แทนที่แบบว่าผมเราจะปกติใช่ไหมคะแต่นี่มันเซลล์มันหายไปนะคะ
อืม อ่าฮะ โอ้
มันหายไปกับเคมีเราต้องหาผลิตภัณฑ์ที่มันซ่อมเข้ามาใหม่นะคะลุงนะจะเป็นพวกเซรั่มผมหรือเป็น
ค่ะ อืมอืมฮึ
Silky Hair Coat หรือเป็นน้ำมันหรือเป็นอาหารผมอ่าอันนี้ก็แยกเป็นประเภทไปว่าเสียน้อยเสียมากค่ะ
อ๋อ โอเค
ค่ะ
ค่ะคราวนี้แล้วผลคนที่ผมธรรมดา
สบายๆนะคะถ้าไม่ได้ทำสีผมมานะคะก็เป็นผมปกติอาจจะบำรุงทั่วไปเหมือนเราทาครีมบำรุงหน้าบำรุงผิวเองเหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ไม่ต้องไม่ต้องเยอะค่ะก็อาจจะทาอ่าใส่แค่แค่พวกอ่าอาหารผมพวก Silky Hair Coat นะคะสระผมเสร็จเป่าให้แห้งนะคะใส่ Silky Hair Coat ได้เหมือนเราทาครีม
อืม ค่ะ
body ทั่วไปค่ะ
ค่ะแล้วมีอีกคำถามนะคะที่ที่จากเอ่อเพื่อนๆถามมานะคะคือ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าการลงครีมนวดผม
ค่ะ
มันจะเขาบอกว่าสำหรับคนผิวมันไม่ต้องลงที่โคนอันนี้จริงไหมคะ
เอ่อครีมนวดผมให้แยกนะคะ การใช้ครีมนวดผมนี่คือนวดที่เส้นผมแต่ไม่แนะนำให้นวดที่โคนผมนะคะเพราะว่าอ่าบางท่านอาจจะนวดที่โคนผมแล้วเราสระไม่สะอาดเพราะครีมนวดมันมีความมันมีมอยเจอไรเซอร์อยู่ในตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้ผมเราถ้าสระแล้วครีมนวดไม่ออกหมดเนี่ยมันจะเกิดอาการทำให้ผมร่วงหรือมีรังแคนะคะ
อ๋อ
ต้องสระให้สะอาดถ้าสมมติว่าเราจะลงที่โคนผมนะคะค่ะจริงๆแล้วไม่ต้องนะคะใส่ตรงช่วงปลายผมนะคะ
ค่ะ อื มอืม ค่ะ
โอเค
ครูเรารู้แล้วว่าเส้นผมมีแบบไหนบ้างคงจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราอ่ะเป็นผมแบบไหน
ค่ะ
คราวนี้เดี๋ยวจะขอคำแนะนำจากน้องนอมนะคะ จากช่างที่มีประสบการณ์มามากกว่า สามสิบ ปีในเรื่องของการเลือกแชมพูให้กับลูกค้านะคะอยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอากลุ่มแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เอาคนที่ผม
ผมธรรมดาค่ะ
ผมธรรมดาเนาะ
ค่ะ
อืม ผมธรรมดาค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
ต้องเป็นแชมพูแบบไหน
อ่าถ้าผมธรรมดานะคะทั่วๆไปนะคะก็ไม่ต้องคิดเยอะนะคะใช้เป็นแชมพูที่มันสระสบายๆนะคะอย่างเช่นพวกแชมพูสมุนไพรก็สระได้สมุนไพรนะคะ
กลุ่มสมุนไพร อือฮึ
ก็สระได้ไม่ว่าจะเป็นแชมพูมะกรูดแชมพูอัญชันแชมพูหญ้าแฝดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสระได้หมดสบายๆนะคะไม่ต้องไปเน้นที่แชมพูมี
อ่าจ้ะ
conditioner อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะค่ะ
อืมฮึ อ๋อคำว่าไม่ต้องเน้นแชมพู conditioner ก็คือจะต้องไม่เลือกแชมพูที่ผสมกันกับแชมพูกับ
แชม
conditioner รวมกันอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่เป็นบางแชมพูบางประเภทก็จะเป็นสำหรับผมที่แบบว่าอ่าบำรุงเยอะๆเขาจะมีแชมพูผสม conditioner ค่ะอ่าอันนี้เราเลือกแชมพูที่
อืม
pure ๆเลยค่ะแชมพูทั่วไปไม่ต้องมีแบบสับเยอะนะคะ
แยก แยกเนาะโอเคคราวนี้มากลุ่มที่สองค่ะ
ค่ะแยกค่ะค่ะ
ผมแห้ง
ค่ะ ค่ะผมแห้งเยอะๆเนี่ยต้องใช้แชมพูที่ใช้คำว่า conditioner ตามท้ายด้วยเพราะเนื้อเขาจะอ่าเนื้อเขาจะมีความผสมละมุนละไมกับตัวที่จะมาบำรุงเส้นผมเราให้ให้การสระผมเรามีเคลือบนะคะเคลือบถึงจะไม่ใส่ครีมนวดแต่เขามีตัวปกป้องให้
อ๋อ เอ่อเคลือบหรือปิดเก็บผมใช่ไหมคะน้องน้อง
ใช่ค่ะตัวปกป้องนะคะช่วยบำรุงไปในตัวนะคะ
ค่ะ ปกป้องป้องกันแสงแดดอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อือฮะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มต่อไปเราจะไปกันอย่างเร็วค่ะกลุ่มทำสีผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อกลุ่มนั้นก็จะเป็นกลุ่มที่ต้องต้องค่อนข้างเอาใจใส่เยอะหน่อยนะคะเพราะว่าเคมีมันโดนแบบเส้นผมโดนทำลายนะคะ
เยอะเลย อืม
อันนั้นเราก็ต้องเลือกมี conditioner เช่นกันค่ะ
ค่ะ ต้องมี conditioner เยอะๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วมันมีสารหนึ่งนะที่ที่เวลาพี่ไปหยิบแชมพูนะมันจะมีแชมพูแบบหนึ่งที่เขาเขียนว่า color protecting
อ่าตัวนั้นก็จะบำรุงแม้กระทั่งแบบสีผมการปกป้องสีผมด้วย
อ่า ไม่ให้ไม่ให้สีที่ที่เราทำสีมา
ที่ ใช่ค่ะมันจะไม่ได้หลุดออกจากจากผมเราเร็วเกินไป
ใช่ค่ะ น้องๆคะมีคำถามค่ะสำหรับผมสามแบบเนี่ย
ค่ะ
แบบไหนที่จะเสี่ยงต่อการผมหลุดร่วงมากที่สุด
อ๋อผมมันแน่นอนค่ะถ้าผมมันแน่นอนก็จะต้องใช้แชมพูที่มันมีวิตามินนะคะ
อืม
วิตามินโดยเฉพาะอาจจะเป็นวิตามิน บี ห้า เนี่ยจำเป็นต่อการดูแล
อ๋อ
เส้นผมและหนังศีรษะ
เพราะฉะนั้นคนที่กลัวผมหลุดร่วงก็ต้องเลือกหยิบดูแชมพูที่มีเขียนว่าวิตามินบี
ใช่ ใช่ต้องต้องใช่ใช่ค่ะใช่
ห้า
ใช่ประมาณนั้นนะคะก็ปกป้องหนังศีรษะ
อัน อันนี้ก็จะต้องไปเลือกใช้ อื
ค่ะ
มสำหรับคนผมมันนะคะ
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่คนผมมันปัญหาก็คือจะร่วง
ใช่ค่ะ
เวลาสระแล้วมันจะแบบเต็มมือเลยสางออกมาจะเต็มมือไปกองเต็มพื้นเลย
อ่า ใช่ ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับการเลือกแชมพูให้ถูก
แน่นอนค่ะ
กับลักษณะของเส้นผมใช่ไหมคะน้องๆ
ใช่ ถูกต้องค่ะเส้นผมและหนังศีรษะด้วย
ค่ะ ค่ะ
หนังศีรษะเราก็จำเป็นต้องดูแลเห เหมือนกันนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะ ก่อนที่จะไปถึงหนังศีรษะนะคะ น้องนอมอยากทราบว่าคือคนที่เอ่อเด็กๆอ่ะในบ้านเนาะส่วนใหญ่พอทำผมเสร็จแล้วอ่ะเขาจะแบบรีบกันทำสวยจะรีดผมเลยทั้งๆที่ผมยังไม่แห้งอะค่ะน้องนอม
ค่ะ อ๋อ เอ่อการรีดผมนะคะมันต้องเป่าให้แห้งก่อนนะคะ
ถ้าถ้าไม่มีไดร์ล่ะคะ
ถ้ามีมีอะไรก็แนะนำให้เป่ากับพัดลมให้แห้งก่อนนะคะเพราะไม่เช่นนั้นเวลารีดผมเนี่ยเราจะใช้ความร้อนกับเส้นผมเรามากเกินไป
อ๋อ
ผมก็จะแห้งช้านะคะผมเราก็จะเสียเยอะนะคะซึ่งจะไม่เหมาะกับการรีดผมถ้าผมยังยังมีความเปียกชื้นอยู่
โอ้ โอ้เพราะฉะนั้นก็คือ
เราก็ต้องใช้ตัวปกป้องนะคะมันจะมีช่วงแบบเออผลิตผลิตภัณฑ์ที่มันปกป้องก่อน
สเปรย์
ใช่สเปรย์กันความร้อนอะค่ะ
อืม
มันก็จะมีตัวปกป้องในการก่อนหนีผมก่อนไดผม
ควร ควรจะมีไว้ใช่ไหมคะ
ควรจะมีไว้นะคะเพราะยุคนี้ใครๆก็ทำผมเองกันเนาะ
ใช่ใช่
บางคนไม่อยากเข้าร้านมารอนานๆเลยใช่ใช่ค่ะ
มันต้องรอคิวค่ะอันนี้ไม่อยากพูดกระทบช่างมือหนึ่งนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะก็ก็นะก็ดีค่ะมันต้องดูแลตัวเองให้สวยงามอยู่ตลอดเวลา
โอ้มันมันต้องรอคิว ต้องมันจะมีช่วงจังหวะเร่งด่วน
ใช่
ที่เราจะต้องช่วยเหลือตัวเองได้เนาะ
ใช่ใช่ถูกค่ะถูกเพราะฉะนั้นเราต้องมีไว้ที่บ้านเราอ่ะดีที่สุดฉุกเฉินเราเอามาใช้ก่อนผมเราจะได้สวยอยู่กับเราไว้นาน
ถูกไหมคะ อืม ค่ะ ค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะไปในตัวของเมื่อกี้เรื่องเส้นผมการดูแลเส้นผมการเลือกเลือกแชมพูให้กับถูกกับเส้นผมของเราแล้วนะคะ
ๆค่ะ ค่ะ
เอ่อมันไม่ใช่แค่เส้นผมนะสิคะน้อง
โอเคค่ะมันก็จะเป็นที่อ่าการบำรุง นะคะปลายผมและหนังศีรษะ
ๆปลายผมและหางศีรษะ เมื่อสักครู่เราได้แล้วนะคะสำหรับคำตอบที่หลายๆคำถามตั้งมานะคะบอกว่าปัญหาของเรื่องเส้นผมไม่ว่าการเลือกของการเลือกแชมพู วิธีการดูแลเส้นผมทั้งสามแบบว่าเราจะต้องเลือก แชมพูแบบไหนนะคะได้กันไปแล้วนะคะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมทุกท่านสามารถติดตามได้ใต้โพสต์เดี๋ยวจะส่งให้นะคะเดี๋ยวจะส่งไว้ในโพสต์ในลิงก์ใต้ใต้โพสต์นะคะ มาถึงอีกหนึ่งคำถามนะคะสำหรับคนที่ผมเริ่มสวยแล้วแหละแต่จะมีปัญหาเรื่องหนังศีรษะ
ค่ะ การสระผมอะไรเราดูแลดีแล้วแต่ว่าทุกครั้งที่เราสระผมถ้าหนังศีรษะเรามีปัญหาเนี่ยมันก็จะทำให้ผมร่วงนะคะเส้นผมหนังศีรษะแยกกันเลยค่ะมีส่วนมากๆค่ะ
ค่ะ อืม มีส่วนใช่ไหมคะอืม
เอ่อหนังศีรษะต้องการการดูแลหลังสระผมทุกๆครั้งนะคะ
อืม
ผมเป็นรังแคอ่าผมมันมากๆเนี่ยค่ะมันต้องดูแลโดยการใส่พวก
ค่ะ
hair tonic นะคะ hair tonic ที่บำรุงรากผมนะคะเอ่อบางคนผมร่วงเยอะๆอะค่ะน้องก็จะแนะนำให้
ค่ะ อืม ที่เขาเขียนข้างขวดไว้ว่า hair tonic ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโทนิกก็หมายถึงรากผมอันดูแลเส้นผมที่รากผมใช่ค่ะ
อ่ะอย่างเช่นตรงนี้อย่างเช่นตัวนี้อ่าเขาเขียนว่า
ใช่ค่ะ
เป็น Herbita Herbal ที่ผสม hair tonic
hair tonic ใช่ค่ะ
อ่า
ตัวนี้จะใส่ที่หนังศีรษะนะคะ
คำว่า hair ก็คือศีรษะเนาะโทนิกก็คือเป็นโทนิกที่มาใส่ผม
ศีรษะค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะค่ะ
นะคะ หนังศีรษะนะคะของเส้นผมนะคะ
อ่าฮะค่ะ
อ่าก็จะแยกเป็นประเภทค่ะว่าประเภทที่แบบว่าสมุนไพรเยอะๆนะผู้ใหญ่เราชอบค่ะพี่ลุงก็จะใช้เป็นสมุนไพรเยอะๆหรือว่าคนทั่วไปก็อาจจะเป็นสมุนไพรที่มันสกัดเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มันสระไปแล้วแบบไม่รู้สึกอ่าในประมาณนั้นนะคะ
ใช่ อือฮึ อืมอือหือ
นะคะ
เอ่อปัญหาหลายหลายท่านนี่เวลาคุยกันเนาะส่วนใหญ่ปัญหานี่นอกจากผมหลุดผมร่วงแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีเหตุผลในเรื่องของการร่วงไม่ใช่แค่ว่าการสระแล้วเกาแรงๆ
ค่ะ
อย่างเดียวถูกไหมคะน้องนอมปัญหาที่เกิดจากแชมพูด้วย
ถูกค่ะมัน อ่านั่นไงคะถึงได้บอกว่าตั้งแต่
อ่า
part แรกที่เราบอกว่าการเลือกแชมพูให้เหมาะกับเส้นผมอ่าสำคัญที่สุดนะคะ
อืม อืม ใช
ผมร่ว่งก็ต้องใช้แชมพูที่มันมีวิตามินดีอย่างที่น้องนอมบอกเมื่อกี้เนี่ยค่ะอันนั้นละค่ะ
อือหือ หาข้างขวดที่เขียนว่ามีวิตามิน B
ค่ะ
รู้สึกอ่า บี หก ใช่ไหมคะ
บี ห้า ค่ะ
อ่ะไปแล้วนะคะ บีห้านะคะอ่าจะดูกันว่าจะจำกันได้หรือเปล่านะคะบี
<laughs> ค่ะประมาณนั้นนะคะ ค่ะค่ะ
ห้า นะคะ บีห้า
ค่ะ
ให้ดูเพราะว่าใน บี ห้า เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของดูแลเส้นผมไม่ให้ผม
หนัง อ่า
หนังศีรษะเราเนี่ยไม่ให้มันเอ่อรูขุมขนบนหนังศีรษะไม่ให้มันมีน้ำมันเยอะ
ค่ะค่ะคือการดูแลให้ให้ผมเรามีสุขภาพรากผมที่แข็งแรงค่ะใช่ค่ะ
ที่แข็งแรงนะคะน้องนอมคะปัญหาเรื่องเส้นผมเนี่ยเอ่อบางคนเนี่ยผมร่วงผมบางแต่บางคนเกิดมาดีจังเลยหนึ่งหนึ่งหนึ่งโคนผมเนี่ยหนึ่งหนึ่งรูขุมขนผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะมีเส้นผมตั้ง สามสี่ เส้นอ่ะ
ค่ะ
อือฮึซึ่งซึ่งการใช้ hair tonic นี่มีเอ่อมีประโยชน์ในเรื่องของการกระตุ้นให้รากผมมันขึ้นด้วยไหมคะ
มีมีเยอะเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งผมบางคนเนี่ยที่มันหลุดร่วงไปบ่อยๆเยอะๆโดยที่เราไม่ได้การแบบมีการบำรุงรากผมหรือแชมพูใช้ไม่ถูกวิธีเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
บางทีเขาอาจจะไปมีความมันไปอุดตันตรงนั้น้
โอ
ทำให้เขาขึ้นมาไม่ได้หรือว่าขึ้นมาแล้วเขาไม่มีความแข็งแรงพอที่จะเติบโตขึ้นมาอีก
ก็ร่วง
ใช่ถ้าเราไม่มีการที่จะบำรุงให้ถูกวิธีในเรื่องหนังศีรษะรูขุมขนนะคะใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วคราวนี้ถ้าสมมุติว่าเมื่อสักครู่เนาะ
ค่ะ
เอ่อมีเรื่องของการใช้ hair tonic บำรุงโคนผม
ค่ะ
วิธีใช้ที่ถูกต้องอะค่ะ
ก็คืออ่าสระผมให้สะอาดนะคะแล้วก็เช็ดผมให้หนังศีรษะให้เคลียร์ก่อนนะคะแล้วก็บำรุงนะคะใส่ที่หนังศีรษะเราก็คือหยดลงไปนะคะหยดลงไปให้ทั่วหนังศีรษะแล้วก็คลึงค่ะคลึงให้มีความอุ่นของของรากผมนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ โอ้หมายถึงว่าให้คลึงตรงหนังศีรษะ
ค่ะคลึงเบาๆนะคะไม่ต้องคลึงแรงมากให้มีความอุ่นขึ้นมาเพื่อให้กระตุ้นรากผมอ่ารูขุมขนเราอะค่ะให้มันมีความเปิดรับอะค่ะเปิดรับใช่
ค่ะ ค่ะ อ๋อเปิดรับเอ่อตัวอาหารผมที่ใส่เข้าไป
ใช่อาหารรากผมค่ะ
อาหารรากผมที่ใส่เข้าไป
ใช่ ค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับอ่ะตัวนี้สงสัยจังเลย
อ่าอันนี้คือพอเราบำรุงหนังศีรษะเสร็จเราก็ต้องบำรุงที่เส้นผม
อันนี้คืออะไรนะ โอ้
ทุกครั้งเพราะว่าเราออกไปข้างนอกมลภาวะมันเยอะนะคะแดดก็แรงหน้าเรายังบำรุงกันแดดแต่ผมเราไม่มีตัวบำรุงเนี่ยมันก็ทำให้เกิดแห้งแตกปลาย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ถ้าถามว่า Silky Hair Coat เนี่ยค่ะที่เราใส่กันประจำอยู่แล้วเนี่ยมันบำรุงยังไงมันก็บำรุงมลภาวะค่ะปกป้องพอใส่เข้าไปก็จะมีสารปกป้องไม่ให้แดดเรามาทำลายเส้นผมใช่ผมเราก็จะสุขภาพดีแล้วก็นุ่มบางบางแบบว่าส่วนมากคนก็จะชอบใส่ใส่แล้วหัวหอมหัวหอมอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อือฮึ ทำลายผมอือฮึ หอมอา ผมนิ่ม
ใช่ผมนิ่มแล้วก็หอม
มันจัดทรงง่ายด้วยไหมคะ
จัดทรงง่ายค่ะแต่ว่าถ้าจะจัดทรงง่ายเยอะๆจริงๆอ่ะนะคะก่อนจะไดผมเนี่ย
อือฮึ
มันจะมีเป็นเซรั่มอะค่ะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับผมทั่วๆไปอะนะคะแต่ถ้าเป็นผมแห้งเยอะๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังแนะนำให้เป็นพวกอ่าเซรั่มที่ใส่ก่อนจะไดร์ผมเนี่ย แล้วมันจะบำรุงถึงชั้นลึกคำว่าเซรั่มมันก็เหมือนเซรั่มทาหน้าเรานะคะ
อ๋อ ค่ะ
อ่าอนุมูลเขาจะเล็กแล้วเขาสามารถทำงานเข้าไปถึงชั้นในของแกลนเส้นผมอะนะคะ ดี เอ็น เอ ของเส้นผมเลย
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะซ่อมทุกวันทุกเวลาอย่างเงี้ยค่ะ เติมเต็มได้ตลอด ซึ่งผมเขาแบบว่าเขาจะไม่เหนอะหนะเขาสามารถไดร์ผมได้ โอเค
วันนี้เราพูดถึงตัวไหนอยู่
อ่าพูดถึงการซ่อมผมชั้นลึกอะค่ะ การซ่อมผมชั้นลึกเนี่ยน้องก็ยังแนะนำให้ใช้แชมอ่าใช้เป็นซีรั่มซีรั่มที่มันซ่อมชั้นในของเส้นผมอะค่ะถึง
ค่ะ อือฮึ
ดี เอ็น เอของเส้นผมใช่ค่ะใช่ตัวนี้ถ้าใช้แล้วถ้าเป็นซีรั่มเนี่ยเวลาเราไดร์ผมผมจะแห้งง่ายนะคะ
หมายถึงชั้นลึกของผมใช่ไหมคะ
เพราะเขาทำให้ลอนผมสวยทำให้ผมเราเงาขึ้นนะคะทำให้ผมเราไม่เหนอะหนะ
อ๋อ ค่ะ ผมดูสุขภาพดี
ใช่ค่ะเป็นสุขภาพดีก็ยังแนะนำให้ใช้ซีรั่มกันทุกๆคนนะคะ
อืม ควรจะ
ควรจะนะคะ
อันนี้เซรั่มใช้ตอนไหนคะ
ใช้ก็ใช้หลังสระผมแล้วเช็ดให้หมาดก่อนไดร์ผมก่อนไดร์ผมเสร็จหลังไดร์ผมก็ยังกลับมาเป็นทรงสวยเหมือนเดิมนะคะ
อือฮึ อ๋อ
วันถัดไปถ้าอยากใส่อีกก็ใส่ได้ผมก็ยังไม่เสียทรงค่ะ
โอเค
เพราะเขาไม่เหนอะหนะทำให้หนักผมนะคะ
ค่ะ และอีกหนึ่งขั้นตอนที่พลาดไม่ได้
อ่าอีกหนึ่งขั้นตอนที่พลาดไม่ได้นะคะก็ก็อยากแนะนำตัวนี้อีกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนน่ะยืดผมกันเยอะ
โอ้ เยอะมาก
เยอะมากๆ เสร็จแล้วบางคนก็ผมช็อตค่ะ ผมปลายผมข้างๆส่วนมากจะข้างๆจะช็อต
อืม อือฮึ
คราวนี้ว่าถ้าผมช็อตทำไง ผมช็อตก็อยากให้ใช้เป็นโลชั่นนะคะ โลชั่นอ่าเราจะมีโลชั่นนะคะ แยกเป็นประเภทจะมีครีม มีเป็นเซรั่ม แล้วตัวนี้เป็นโลชั่น
เป็นโลชั่น
โลชั่นเปรียบเสมือนโลชั่นทาผิวของเราเนี่ยแหละค่ะทาได้บ่อยๆ
อืม
ซึ่งถ้าเป็นเนื้อโลชั่นเนี่ย
อือฮึ โอ้ใช้เหมือนกันกับโลชั่นทาผิวเหรอคะ
เหมือนกันค่ะนะคะ
เออ
เขาจะมีคุณสมบัติที่ใส่ได้ตลอดเวลา
โอ้
ใช่ค่ะ เติมเต็มได้ตลอดเวลาหนึ่ง เขาไม่มีความมัน เขาไม่ใช่น้ำมันนะคะ
อืม ไม่ทำให้แฉะใช่ไหมคะ
ไม่แฉะค่ะ พอเติมเข้าไปแล้วเขาเป็นอาหารผมอะค่ะ ใส่เข้าไปเนี่ยเขาจะกินค่ะ เขาจะกินเข้าไปในในเส้นผมที่แห้งเยอะๆที่ช็อตเยอะๆ
อื ม เหมือนผิวเนาะ เหมือนผิวเนาะ
ใช่เหมือนผิวเรานี่แหละค่ะ
เวลาทา ทาลงไปเขาก็จะกินลงไป
ใช่
อา
ใช่ เวลาหนาวๆน่ะนึกถึงเวลาหนาวๆ เวลาเราทาโลชั่นไปมันแป๊บเดียวมันมันมันแห้งแล้ว
ผิวแห้งแล้ว
แล้วก็เติมอีกใช่เหมือนกันค่ะ
เราก็เติม
ตัวนี้นะคะก็ก็ก็นะเป็นโลชั่นนะคะเนื้อโลชั่นเขาเรียกว่าอาหารผมค่ะ
อุ๊ยดีจังตัวนี้ต้องใช้แล้วตัวนี้ต้องใช้แล้ว โอเคค่ะ
ดีมากๆเลยค่ะ
อือฮึ
<laughs> นะคะ
แล้วอีก แล้วอีกขั้นตอนหนึ่งอะ คือเวลาไปงานน่ะส่วนใหญ่เราจะจัดผมใช่ไหมคะ
ขั้นตอน อ๋อ เนาะใช่ค่ะต้องเป๊ะเนาะผู้หญิงเรามันจะต้องเป๊ะนะคะ
เออ ใช่ ใช่
มันเวลาไดร์ผมเนี่ยบางคนต้องการยกข้างหน้าขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ยังแบบว่าอยากให้ใส่พวกเจลก่อนนะคะคุณปู่บางคนก็ไม่มีเชื้อดัดอย่างเงี้ยยกยังไงก็ยกไม่ขึ้นนะคะก็แนะนำสระผมเสร็จเราบำรุงทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะเราก็ต้องใส่เจลก่อนที่จะ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
อยากยกนะคะอยากยกให้มันตั้งขึ้นใส่เจลตอนที่ผมแบบหมาดๆนะคะเราก็ทาลงไปแล้วเราก็ใช้ไดร์เป่าเพื่อให้
อืม อืม อะฮะ ค่ะ
มีแบบทำให้ดึงให้ผมเราคือเจลเขาจะเป็นตัวช่วยทำให้ผมเราพองขึ้น
อ๋อ
เนื้อเขาจะทำให้แบบว่าช่วยผมดึงผมขึ้นโคนใช่โคนตั้งขึ้นนะคะ
ให้มีวอลลุ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ให้ผมเราพองขึ้นนะคะก็จะจัดทรงง่ายพอจัดไดผมตั้งขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องฉีดด้วยสเปรย์นะคะ
อือฮึ ค่ะค่ะ นี่ ค่ะ
ก็จะเป็นสเปรย์ฉีดทับลงไปอีกทีหนึ่งเก็บทรงค่ะก่อนออกจากบ้าน <laughs> เก็บทรงให้อยู่ก็จะเป็นสเปรย์น้ำนะคะช่วยได้คืนนี้คือกลับไปออกจากบ้านนี่คือสวยเลย
อันนี้เก็บทรงหรือเปล่าคะ อ่า เก็บทรงให้อยู่เก็บทรงให้อยู่ ค่ะ เอ้ยอะ
<laughs> ใช่
เนี่ยค่ะคราวนี้พอเอ่อมาถึงตอนนี้อ่ะก็รู้สึกแล้วนะคะว่ามันเป็นการใช้ชีวิตกับความสวยง่ายขึ้น
ถูกต้องค่ะค่ะ
นะอยู่บ้านเราก็สามารถทำเองได้เลือกให้ถูกเลือกแชมพูให้ถูก
ใช่ เลือกให้ถูกเลือกให้ถูกนะคะ
บำรุงให้
ให้ถูกวิธีให้ตรงกับ
อ่า ค่ะ
คุณภาพของแบบว่าหนังศีรษะเป็นแบบนี้แบบนั้นเราต้องเลือกให้ถูกว่าอันไหนเส้นผมอันไหนหนังศีรษะอันไหนปลายผม
ค่ะ โอเค
อันไหนหลังสระผมนะคะ
ได้ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เรียกว่าได้เต็มอิ่มแล้วนะคะกับสาระความรู้ในเรื่องของผมนะคะคราวหน้าเราจะเจอกันด้วยหัวข้ออะไรเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะคะกดกระดิ่งกริ๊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 งติดตามไว้นะคะรับรองไม่พลาดสาระดีๆแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ